ไม่เอาพูเพื่อเรื่องก็เดี๋ยววันนี้เดินทางวันนี้เสร็จจากคอนเสิร์ตนะครับผมก็เราจะไปที่มุกดาหารเพราะว่าอย่างที่เราพูดไปว่าวันเกิดพี่ว่ากินแรงวันที่สิบสองนะครับเราเราจะจัดงานขึ้นวันที่สิบสองนี้ก็เป็นงานในปาร์ตี้คือเป็นแบบว่างานกลางคืนพป็นงนานกลางคืนก็นมีการปาเค้เคมิเชิญแขกมิเชินต่างๆนานาเออแล้ววัาที่นีกากาจะมี่นันิตา มีตัวเกี่ยวมาน้ำที่เขาที่เขาบ,าบาอลี่ยเนาะที่เราที่เราวางแผนไว้เพราะว่าเราอยากให้ลูกต้องส่องมาปลออาท,ที่เนียงวันนี้น้องไม่สบายก็คือเพิ่งตื่นมาตอน,นบ่าย่นี่แหละแล้วก็ได้ทราบข่าวว่าออโอเคน้องอลิตาไม่สบายทีนี้พอไม่สบายปุ๊บก็เลยต้องเปลี่ยนแผนใหม่แต่ว่าผมก็ออยังคงไปยัดสุธอเหมือนเดิมเพราะว่าผมจะต้องไปเยี่ยมลูกแล้วก็ไปหาลูกเหมือนเดิมพรุ่งนี้วันนี้เดินทางเสร็จ จากนี่ไปถึงูวนก็ประมาณน,นู่นแหละเนก้าโมงสิบโมงก็จะไปหาหลูกคือเกาก็กจะไปหาหลูกมอนดืมนะครับผมไม่ใช่มไม่ไปนะไปเหมือนเดิมแล้วก็จะไปรับตัวเกี่ยวด้วยแต่ว่างานนี้นายตาจะถึงงดก่อนเพื่อรักทาการรักษาตัวก่อนว่านายตาที่คุณหมอวิจัยมาก็คือเป็นโรคอิสุสอิสัยหรือิสุอิสายก็เป็นสามารถเปลี่ยนได้ทุกคนแต่บางคนก็ไม่เปลี่ยนบางคนมีวั ín, คซีนก็ไม่เปลี่ยนแต่ว่านายตาอาจจะไม่ได้รับวัคซีนตรงนี้นายตาอาจจะไปรับวัคซีนตรงนี้ก็เลย ก็เลยก็เลยนั่นจะเป็นทีเนี้ยตอนเนี้ยไอ้ทั้งแม่กับกับป้าเขาก็อาจจะดูแลอะไรต่างอยู่พอดีผมก็จะโทรเกี่ยวไปเรื่องขอนแก่ด้วยก็ถือว่าช่วยกันดูแลไปในระหว่างที่น้องอ่าอะไรต่างไม่สบายเนาะพี่น้องแล้วก็แบบว่าเห็นเอฟซีเราแบบว่าอ่าไปไปไปคอมเมนต์ในเรื่องที่ทางที่เชิงลบแบบว่าทั้งน,นี้ทั้งนั่นที่ไม่ใช่ความจริงอะ่ะก็คือน้องก็ไม่สบายจริงเพราะว่าวันนี้ก็ได้ทําการโทรแล้วโทรศัพท์หากันแล้วแล้วก็อ่า ดูแล้วว่าโอเคลูกเขามันป่วยจริงๆลูกเขาเป็นจริงๆซึ่งนอนกับมีอาการมากกว่านอรนี้แล้วอาจจะบังเอิญแต่มันก็บังเอิญจริงๆนะครับผมมันบังเอิญจริงๆก็ไม่อยากให้ดราม่ากันเรื่องนี้เนาะก็อยากใหก้ให้กำลังใจกันซึ่งก,กันและกันไปให้กำลังใจน้องนัยตะกันดีกว่าอย่างนี้ดีไหมเออเราเราดีกว่าเราจะมาถกเถียงกันแรืงว่าอันนี้คืออันอื่นก็บ้ากันไปอันอื่นก็ว่าไปตามเคสบอกไปตามเนื้อผาเนี่ยเขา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 เหม็นไปตามเหงาผาเราเขาไม่ไปตาม เนื้องานหน้างานแต่ละวันรายวันอัพเดทรายชั่วโมงแต่ตอนนี้น้องเป็นไอ้ชุดอิสรนะเป็นจริงๆไม่ใช่ว่าวันละพิธีเป็นหรือว่าสร้างเป็นคือเป็นจริงๆเพราะว่าน้อง,งพได้ดดรับวัคซีนนั่นแหละเพราะว่าปกติเราดีทุกคนต้องรับวัคซีนแต่ว่าอาจจะมาพักน,นอนเวลาหรือจังไดหรืออาจจะมาพันนอนนานนิดจังไดกับก็ว่าไปยังเข้าใจได้เอออันนี้เข,ข้าใจได้แต่ถามว่าถามว่าตัวข้าวตังใจนะข้าวหนันก็นตั้งใจบัคคาดกุหลาบเพราะว่าเตรียมของไว้ลูกแล้วเสื้อผ้าอะไย่างกงา กูกิไปซอปปิ้งมาใส่กุนหรี่มันบอสุดริชชุดเดียรแล้วไปเสื้อไปกับขึ้นมาหอดกับมาได้รับไปร่ำกระเพ้าไปบซอปปิ้งกันเบิ้งเสือไอตัวเกี่ยวนี่ตาค่าเสิยก็ไปซื้อมาแล้วเราจะผ่านค่าเสียค่าเสียสามหมื่นเลือกไปเลือกมากกัได้แต่สองพันแปดนั่นแหละทีนี้ก็เลยก็เลยมาพูดให้ฟังว่าเออเราให้กำลังใจกันดีกว่าดีกว่าที่เราจะไปดราม่ากัน ดี๋ยน้องก็คงหายไม่กี่วันน้องก็หายรักษาตัวไปก่อนเออแต่ส่วนของนายตา่ะคงต้องแอบบินที่โรงพยาบาลไปก่อนเดี๋ยวผมก็จะพิจาร้องที่โรงพยาบาลพ่กนี้เดินทางจากกรุงเทพเนี่ยแต่ว่ามุสอเนี่ก็ต๊ใจยูมุสอกัตกใจย,ใจยูว่าเออนองว่าสบายกับแอบโต๊ใจอยูุแต่พ่อโทษไปแล้วกับเขาใจได้และค้ำข้าข้า,ขาใจเป็นอย่างดีในเรื่องการเจร็บป,ป่วยไม่มีใครไม่มีใครสามารถดิขิหรือบังคับหรือขีดเส้นไม่ได้ป่วยสามารถป่วยได้ทันทีเลยเพราะว่าร่างกายของเรามันไม่เหมือนกันนะครับ ป่วยเนี่ยันทำทาวงปวยมันทำท่าวอะไรดอกพี่น้องหมอว์เขาตรวจได้อยู่พยายามหมอว์เขาก็มีความตรวจอยู่เพื่อนแล้วกะแหร่รังใจล้วก็ให้น้องหายไว้แล้วต่ว่ตัวเกียวจะมาเหมือนเดิมตัวเกียวคงจะอยู่กับพ่อยาวๆรอบนี้คงยาวแหละทั้งนั้นนะให้ท่านไ้ตัดกืบจะหายดีจู่ก็เราจะว่างนั่นแหละยาวไปเลยปะตามจริงเราเราจะไปคืนแบบว่าช่วงสิบเจ็ดสิบแปะอะไรนี่น้องเราเราจะยาวไปเพราะว่าหยิบไปอีกเพราะว่ายังไงไอตัก็ยังมีตุ่มมีอะไรอยู่ไม่อยากให้ตัวเกียวไปเปโรคติดต่ออะไรไอ้ฝีแผลติดติดแล้วตัวเกียวตัวเกียวยัง เ่หนึ่งขวบยังไม่ได้สิดิแน่ๆเลยคิดว่าเห็นไม่ได้สิดตรงนี้แน่ๆเลยเพราะงะั้นแล้วคงจะได้อยู่กับพ่อยาวอยู่จนกว่าแบบว่าเออพ่อจะใกล้ออกงานจริงๆงช่วนงนี้กาว่างอยู่เพราะแผนเรามันอันนี้อยู่แต่ว่าตอนตอนแรกจะไปส่งน้องเพราะว่าน้องไปโรงเรียนด้วยนันิตานะทีนี้พอนานิตะรักษาตัวอยู่กับกับคุณป้าเขาก็ก็คงต้องให้ตัวเกียวอยู่กับพ่อนานๆเพราะว่าจะได้มีเวลาดูแลต่างๆมากขึ้นจะได้แบ่งเบากันเนาะอะไรแบบนี้นะครับ จะถามว่าก, <c oughs> ก็เสียใจอยู่เ <c oughs> สียใจอยู่ว่าเอองานงานเราแบบลูกงานเราอ่ะงานเรางานเราลูกเราอ่ะก็แบบว่าอยากให้มัน <c oughs> ครบทุกคนเอออยากอยากให้มา <c oughs> ครบทุกคนแต่ว่านม่เหมือนมากอะไรกลับมาเป็นอย่างเออแอบผู้เช้าน,นี่ก็เสียใจอยู่ก็ร้องไห้อยู่นานก็ไม่ใช่บร้องไห้ว่ามันมัน,มนอาจจะบังเอื่อในบ,บ้านวาสานาบางเอื่สจเิเป็นหน้าเป็นกลางสินะพีร่รองแต่เราเข้าใจได้อันนี้พูดไม่ได้ไม่ได้ว่าอะไรแต่ว่ามาหนึงไม่นึง มูลเหตุตัวเราเราอาจจะเป็นแบบว่าสิ้นเข้าแบบนี้สิ้นเราสิ้นคือสิ้นคือเออต้องยอมรับแต่ไม่ได้มีปัญหากับใครนะเข้าใจได้แล้วก็แม่เขาก็ดูแลเป็นอย่างดีในขณะที่ลูกเราป่วยใครจะไม่รับลูกตัวเองถูกไหมทุกคนต้องรักลูกเด่นอยู่แล้วอันนี้คืองดงดไปตำหนีตีเตียใครทั้งสิ้นไม่มีใครที่จะไม่รับลูกตัวเองนะจ๊ะพวกเธอเออเบ่งมาเถ้ๆใครจะบอกห้างรูดจะขอมันบออันนี้ก็ต้องบอกความความเป็นจริงเขาก็เห็นอยู่ แต่ส่วน,นไหนพูดไปทีละส่วนอันนี้พูดถึงส่วนวันนี้อันที่ผ่านมาก็แล้วแต่อันนั้นอันต่อไม่เกี่ยวกันแต่ว่าอยากให้เอฟซีทีวเข้าใจไม่ไม่ไม่อันนี้กันเนาะฉีดวัคซีนก็มีโอกาสเป็นได้แต่หายไวขึ้นเหมือนโรคไข้หวัดโควิดนี้เลยหายปวดใช่แต่ว่าจะย้ำว่าน้องตัวเกียวกับบเ,เดิมนะพรุ่งนี้จะไปรับตัวเกียวเพราะว่าคาซีทพร้อมแล้วตั้งอยู่ข้างหน้าแล้วตำง,งานตำง,ง,ง,งานตาแล้วก็จะเป็นเจ้าของบริษัททายเพลงนี่ไงจะมาเห็นเคยเห็นตัวเกนะียว์ยังหรอยังเลยค่ะยังไม่เห็น ใช่ไหมในห้างก็สีนั่นะอันนี้อันนี้โปรปลอมนาฬิกานาฬิกาจักรยังไม่เจอเขาไม่ใช่หรอยังค่ะขนาดใช้นังทุนตัวเกมสีไม่เคยเจอเลยยังค่ะก็ไดี๋ยว้ของจริงเดี้ของจริงในห้างเหี่ยของจริงจะมาแล้ววันพรุ่งนี้อืมวันนี้เจนี่มาทำอะไรคะนี่เดี๋ยวจะพูดเดี๋ยวจะมีเรื่องคุยขู่เจนี่เยอะอย่าเนี่ยเจนี่ไม่ต้องกลัวจะรอบรองห้องดำหรอใช่แถลงเป็นเรื่องเป็นเรื่องไปแล้วก็เดี๋ยวเจนี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งเพราะว่าคนถามมาเยอะอยู่ <c oughs> นั่นแหละเนะาะก็ประมาณนี้เดี๋ยววันนี้เสนาธงานบอทองเดี๋ยวคุณพ่อแล้วก็ทีมงานรถตู้ก็จะเดินทางไปที่โรงพยาบาลมกอินเตอร์นะครับผมก็จะไปเยี่ยมลูกสาวแล้วก็ไปหาทางังใจลูกไปกอดลูกเออแล้วก็จะบอกลูกว่ารอบนี้ไม่ได้ไปนะลูกนะเดี๋ยวหายแล้วรอบหน้าเราให้ไปอะไรแบบนี้นะไ,นนไม่ไเออคิดว่ารอบนี้คนไี้ไปรอบกัอไปรอบต่อไปอต่ปตปางประเทศเลยรอบนี้เดี๋ยวมันมันมัน มันซบระชกมอจอาเพราะว่าพึ่งโทษแล้วพึ่งลงคลิปไปปะเมื่อนี้ก็ไปซื้อชุดให้ลูกไปซื้อเตรียมตัวนานี่ว่าแผลว่าลูกนานาเสี่ยวมองรับร่องลูกนานาเสียนาแล้วบัดนี้มันเป็นซี่ก็เป็นอุบัติเหตุช่วิใส่ห้ามไม่ได้งดดราม่างดตั้งกระทูเอฟซีรำไก่เราก็ให้เข้าใจกันไม่อยากไม่อยากให้เป็นคอยกับว่าอยากว่าเอออะไรว่าอะไรอะไรมันบอกมอสมันก็อยากบอกอยาเตือนว่าเออมันมันไม่ได้นะเหรซีนาพรไก่ตื่นก่อนแล้วก็ใช่เพราะไก่ตื่นมาไม่รู้เต็มไปหมด โทรมาเป็นสิบสายเ้าเลยบอกว่าอ๋อไม่รู้เรวดูขอดูก่อนแล้วก็เลยโทรไปกใ็ให้ดูในคลิปนี่นแหละที่ถูลงให้ดูนั่นแหละเนี่ยแฟนเพจนั่นแหละว่าเป็นจริงทุกอย่าง